สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ เป็นมีดอีเน็บมงรุ่นใหญ่นะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบรุ่นใหญ่นะครับ คมจะยาว สิบสี่ นิ้วนะครับ คมยาว สิบสี่ นิ้ว ด้ามยาว หก นิ้วครับ ท้องจะกว้าง สอง นิ้ว สอง สาม นิ้ว สอง หุ่นนะครับ สันหนา ห้า มิลครับ ด้ามไม้พยุง ด้ามไม้พยุงแดงครับ ยาว หก นิ้วครับ ครับ มีดอีเน็บมงครับ รุ่นใหญ่ กว้าง สาม นิ้ว สอง หุ่น สันหนา ห้า มิล ยาว สิบสี่ นิ้วครับ คมยาว สิบสี่ นิ้ว ด้ามไม้พยุงแดง ยาว หก นิ้วครับ คมครับ ครับ คมประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้โทรมาได้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ เดี๋ยวจะฟันตอไม้ไผ่แห้งครับ ครับขาดครับ จะฟันตอไม้ไผ่แห้งครับ มาดูคมครับ เหมือนเดิมครับ นี่อีเนบมงครับ ผมยาวสิบสี่นิ้ว กว้างสามนิ้วสองหุน ด้ามยาวหกนิ้วไม้พยุงแดงครับ ด้าม ใส่หุ่นให้แน่นหนาครับ เล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่สองเป็นมีดใบข้าวนะครับรุ่นใหญ่รุ่นกว้างนะครับ คมยาว สิบสามนิ้วครับ สิบสามนิ้ว กว้างสามนิ้วนะครับ คมกว้างสามนิ้ว ด้ามยาวหกนิ้ว ไม้พยุงลายแดงดำครับ ใส่โมเสสให้สองตัวครับหนึ่ง หกสองสี่หก เจ็ดแปดเก้าครับ ดูรอยเชือกโมเสสสอง สวยงามครับ สันหนาหกมิล ครับ ครับ ผมประมาณนี้ครับคมครับ ครับ เราเน้น สนใจโทรมาครับเดี๋ยวจะ ฟันไม้ไผ่ให้ ฟันไม้ไผ่แห้งครับ ครับ ครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งแล้วครับมาดูคมครับ ครับ สองเล่มครับ เด็บมงหนึ่งอันใบข้าวหนึ่งอันนะครับ ครับ ท่านสนใจเล่มใหญ่แพ็คคู่เลยนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ ด้ามไม้พยุงแดงดำครับสวยงาม สนใจโทรมาได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางครับขอบคุณครับ